ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Nuchie แล้วนะคะ วันนี้นุชนะคะจะมารีวิวซีรีส์เกาหลีนะคะ ที่เป็นกระแสตอนนี้เลยนะคะ คือ The Youth of May ค่ะ เย้ ไปดูกันเลย ก็ซีรีส์นี้นะคะ คือนุชอะตามพระเอกมาตั้งแต่ที่เขาอะเล่นเรื่อง Sweet Home แล้วนะคะ ถึงเรื่อง Sweet Home อะอีโดยอนนะคะ เขาเล่นเป็นพระรองเนอะแต่คือนุชอะก็คือชอบมาก เขามีความแบบหน้านิ่งๆเย็นชานะคะ ดูฉลาดฉลาดเนอะแล้วก็เขาอะมาเป็นพระเอกในเรื่อง Eighteen Again นะคะ ก็คือตามมาซีรีส์นั้นอีกนะคะ แล้วก็มาเรื่องนี้ค่ะ The Youth of May นะคะ เพิ่งจะลงทางช่องของ VIU นะคะ ที่ประเทศไทยอะไม่กี่ตอนนี้เองนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนางเอกนะคะ ก็มาจากเรื่อง Sweet Home เหมือนกันนะคะ ก็เล่นเป็นน้องสาวของพระเอกนั่นเองในเรื่องของ Sweet Home นะคะ แล้วก็เรื่องนี้พระเอกกับนางเอกนะคะ เขาก็ได้เล่นมาเป็นมาคู่กันนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวนุชไปเล่า เรื่องย่อกันให้ฟังเลยค่ะ โอเค เรื่องราวนะคะ มันก็เริ่มมาจากที่พระเอกของเรานะคะ ควางฮีแทได้กลับไปที่บ้านนะคะ ที่ควางจูนั่นเองเนาะทำให้เขาอ่ะได้เจอกับนางเอกนะคะ ซึ่งนางเอกชื่อว่ามยองฮีนะคะ เขาว่าเป็นพยาบาลโรงพยาบาลที่ควางจูนั่นเองเนาะก็จะมีฉากตอนแรกของในVIU นะคะที่เดินสวนกันไปสวนกันมา แล้วก็พระเอกอ่ะก็ได้เจอหน้านางเอกครั้งแรกที่โรงพยาบาลแห่งนั้นนะคะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยมันจะดำเนินมาก่อนที่ว่าเพื่อนของนางเอกนะคะชื่อว่าอีซูรยอนเนาะเขาถูกจับนะคะให้ไปดูตัวกับพระเอกนั่นเอง แต่ว่าตัวอีซูรยอนนะคะเขามีความแบบประชาธิปไตยนะมีความแบบว่าต้องต่อสู้ในสิทธิเสรีภาพนะคะ ที่ควางจูนั่นเองก็เลยแบบว่าเขาต่อต้านนะคะ แล้วก็ไม่อยากไปดูตัวครั้งนี้เนาะ ก็การดูตัวค่ะมันเริ่มมาจากที่พ่อของพระเอกนะคะเขาว่าเป็นนักการเมืองที่กวางจูนั่นเองเขาต้องการที่จะขยายอำนาจนะคะ เพิ่มอำนาจก็เลยจับลูกชายของเขานะคะ ที่แบบว่าถึงอายุของการแต่งงานแล้วนะคะ ให้ไปแต่งงานกับลูกสาวของนักธุรกิจนะคะ ก็เลยไปจับให้แบบพระเอกอะ ฮีแทนะคะ ไปดูตัวกับอีซูรยอนนั่นเองนะคะ แต่ตัวอีซูรยอนไม่โอเคเนาะก็เลยไปบอกให้นางเอกนะคะมยองฮีไปดูตัวแทนเพื่อแลกนะคะ กับค่าตั๋วเครื่องบินที่จะบินไปเยอรมันนะคะ เนื่องจากว่านางเอกอ่ะเขาได้รับทุนนะคะ ไปเรียนต่อที่นั่นแต่ว่าไม่มีเงินที่จะไปซื้อค่าตั๋วเครื่องบินนั่นเองเนาะทำให้ตอนนี้เหตุการณ์นะคะ พระเอกกับนางเอกอ่ะก็เหมือนได้มาเจอกันนะคะ ที่ไปดูตัวกันวันแรกเนาะซึ่งมันจะมีเหตุการณ์นะคะ ก่อนการดูตัวตรงที่ว่านางเอกได้ไปช่วยเด็กน้อยคนนึงนะคะ ที่ถูกรถชนด้วยความที่นางเอกเป็นพยาบาลเนาะก็เลยไปช่วยเด็กน้อยคนนั้นนะคะทำให้พระเอกอ่ะเกิดความประทับใจนะคะ แล้วก็เหมือนแบบชอบนางเอกตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ทีนี้พอ นางเอกช่วยเสร็จแล้วค่ะเขาก็เข้ามาที่ร้านอาหารนะคะแล้วพระเอกก็อ้าวจริงๆกลายเป็นว่าคนคนเดียวกับที่เขาชอบนะคะแล้วก็ตัวพระเอกก็รู้ด้วยจริงๆแล้วอ่ะนางเอกปลอมตัวมาเป็นอีซูรยอนนะคะโดยที่จริงๆแล้วนางเอกอ่ะเขาเป็นพยาบาลนั่นเองแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้พูดออกมานะคะนางเอกอ่ะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อให้ไม่เกิดการดูตัวครั้งต่อไปซึ่งตามเงื่อนไขที่เขาจะได้ตั๋วเครื่องบินไปเยอรมันนะคะเขาต้องไปดูตัวถึง3ครั้งด้วยกันนะคะแต่ว่าคือนางเอกก็คือทำทุกวิถีทางเลยค่ะไม่ว่าจะกินแบบหรูๆนะคะไปช้อปปิ้งใช้เงินนู่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่พระเอกเขารู้อยู่แล้วเนอะว่านางเอกอะแค่ปลอมตัวมานะคะแต่จิตใจของนางเอกคือจิตใจดีแล้วก็เป็นพยาบาทมาก่อนหน้านี้นะคะทำให้คือพระเอกอะไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามแต่พระเอกก็ยังคงชอบนางเอกอยู่นะคะแล้วก็ในตอนต่อไปเนี่ยก็คือนางเอกอะค่ะก็เหมือนแบบ พยายามที่จะปฏิเสธนัดเดทนะคะครั้งต่อไปแต่ว่าพระเอกก็ตือนะคะตามไปถึงแบบบนรถเมล์เลยอะประมาณว่าแบบครั้งต่อไปเราจะเจอกันที่ไหนดีนะคะถ้าเกิดว่าเธอไม่ตอบตกลงฉันก็จะไม่ลงจากรถเมล์นั่นเองเนาะคนในรถเมล์ก็แบบว่าเหมือนช่วยกันนะคะอยู่ว่าเอ้ยเธอตอบตกลงสักทีสิอะไรอย่างงี้แบบ เฮ้ยมีความฟินอยู่นะก็แบบน่ารักมากค่ะจริงๆเรื่องนี้มีความดราม่าอยู่นะคะแล้วก็จะเกิดโศกนาฏกรรมนะคะฆ่าสังหารหมู่นะคะที่กวางจูเนื่องจากว่าคล้ายๆเหมือนเป็นแบบรักษาระบอบประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เกิดเรื่องราวความรักของพระเอกนางเอกนะคะแล้วก็ตัวจะบอกว่าตัวพี่ชายของเพื่อนของพี่ชายนะคะเพื่อนของนางเอก ที่ชื่อว่าอีซูซานะคะเขาเพิ่งบินกลับมาจากที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มาช่วยธุรกิจบ้านของอีซูรยอนด้วยนะคะคือเป็นบ้านของตัวเองนั่นแหละแล้วก็เหมือนแบบตกหลุมรักในนางเอกด้วยอะค่ะก็ไม่รู้มันจะเกิดรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะก็ถ้ายังไงไปลองตามดูกันต่อใน VIU ได้เลยนะคะนุชก็คือแบบดูไปแค่2ตอนนะแต่คือมีความฟินมากนะคะถึงว่ามันจะเกิดดราม่าบ้างนะคะแต่ว่าในตอนแรกๆอะมันมีความน่ารักอยู่นะคะแล้วก็นุชชอบตัวพระเอกอยู่ด้วยนะคะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมีความจิกหมอนหน่อยๆนะก็ถ้ายังไงวันนี้นุชมาคอมเมนต์เท่านี้นะคะแล้วก็ใครชื่นชอบนะคะก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เนอะว่าตอนต่อไปอ่ะลุ้นจะให้เป็นยังไงกันดีนะคะก็วันนี้นุชขอตัวลาไปก่อนดีกว่าค่ะถ้ายังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอไปก่อนค่ะบ๊ายบาย